เอาละฮะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องบ่าวแมนนะฮะท่านผู้ชม เราจะให้ น้องนิวกับบ่าวโอม ซิงเงินรางวัล 5,000 กีบ
มามาพร้อมมาเนี่ย
ศึกระหว่างกินดิโดแข่งกันนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ย
แล้วก่อนแล้วเลย
สูตรใครสูตรมัน ใครกินบทก่อนคนนั้นจะได้น้องนิวกัดคนท่านผู้ชม
แม่น กูกินแน่มาอย่างนี้ก็ดีเด้อมึงน่ะ
เอาเลยนะ
มาเด้
อือหือคือไก่
ขี้ไก่โป้นะสู บอกกูบ่ได้หนังไงกูก็เป็นคือกันนะบักอันนี้มึงก็ได้
เบสเอาแล้วอันหนึ่งนะ
กู
พี่ไม่ใช่
บ่หายโทษเฮา
หมอขี้เล็ก
เยี่ยวมาเนี่ย
พ่อ
ไม่
อีลา
ก็มีหลายอันอยู่
อีลาเป้าเงินยังบ่มา
ไป 2 ล้านตัว
อีลา
คือรวยแท้
2 ล้านบาทตัว
โอ้ยเขาไปถือถ่านของเช้านี่
ใช้สื่อนะ
ตะเลียง ถือถ่าน ถือถ่านละเงินบ่เงินถือมาใบพันบาท
แม่บทสนะนิ้วดอกเนี่ย
เอาก่อนนะ
เงินเพิ่นใบพันบาทให้มาอยู่เฮือน
กินไปก่อน
เรื่องเย็นลูกกูกินมาได้ดอกอันนี้มันสักยาปุกซิน เย็น อีหลา
เหมือนแข่งกันดอกกันเนี่ย
มาเอาแล้วไปเบิดก่อนนะ เล็กไม่นิวบ่จะได้บ่ซิงเงินได้น่ะนะ
เงินทุนเลย
ไปทำเงินทุนบ่
อืม แข็งเลย
นี่
เจ็บแขว
บักอันนี้ได้มันชิเบิร์ดก่อน กัดกินกัดกิน
โอ้กินแต่หน่อย ทำไมกันเป็นผู้ชนะ
ไฟเราประชากยาปุกซินเมื่อวานนี่
ทีมงานละกับปอมฮะ
อยู่ บ้าน เขาก็มาหาปยิงว่านนี่ได้กระป๋อมที่ปลากระตู
โตหา
รู้สึกน้อยแค่
เดี๋ยว
เขาไปหาทั้งผู้
ว่าไปเหมือนนี้สบายปุ๊
กระป๋อมกาได้10 กว่าตัวนะมันกระป๋อมหน่อยได้
โอ้ย
คนเกี่ยวผู้โง่ผู้
จังหน่อยจังหน่อยจังไงหน่อยได้กันเนาะ
คือถ้าว่าไปกินอยู่นะจาน เอามาให้แม่แม่บอกโมชุก <laughs> มาจากกระป๋อมมาให้แม่กินกับข้าวปลาหมโม่มาให้แม่
เอามากินข้าว
ย่อม
อุ้ยเจ็บแขวดิ
ใจหามกระป๋อมชิปโตนะแม่ว่าโอ้ยก้อยกิน
ไม่แข็งมึงนี่เอาอ่อนๆกว่านี้ไม่ได้คักเนาะ
ก้อยกินอยู่เพื่อนบางนานเมื่อแล้วว่าสัน
มันบ่มี
เงี้ยวแข็งเลย
ก้อยกินอยู่เพื่อนบางนานเมื่อฉันเพราะว่า ว่าสิว่า อันนี้ลูกกูมาเลยยังแบบบ่ได้
ย่องไม่อยู่บ่จะ กัดใส่กัดใส่นะ
มึงด้วยกูจะพูดอะไร
เออ
เอานะ
กัดกดนะ
เอาตาบน
กัด กัดเอ้ย
เอาเนี่ยเดี๋ยวมันเสียงแห้งเข้าตามันเลย
เออ
แล้วเนี่ยจะกินไว้มันจะพากินลาย
เห็นกูสิเบิดแหละ
อ้าวตาโหลดบานนี่
มึงมาจับพอกูอีกแล้ว
อันนี้เนี่ย
โอ้ทีมลูกขี้ดิน
ถูบสกเซาให้จากเบิดไรกันนะ
แน่ตัวขี้ดินไปแล้วสิ <laughs> มีอย่างเงี้ย
ห่วงบ่ได้แล้วเว้ย
อย่าจะพาไปเลยนายแมน
จะพาวเลยแหละ
พักยางหาพักยางพักบัวบ่อยนะ
อืม
กูขอหน่อยเด้อ
เอาแล้ว ว่าบ่ส่วนทางไหน
มึงบอกกูขอพี่
ส่ วนเราอยู่พูด
ขอนางแมนพี่
ยังกับขอ
<laughs>
<laughs>
กูขอนางแมนพี่
อ้าวละฮะท่านผู้ชมนะ
ไม่ใช่แกงขี้เล็ก กูจะไม่ใช่แกงขี้เล็กแล้ว
เพิ่มเผื่อเสือเนาะ
ทางนั้นประตูนะทางไหนประตูสอน
เพิ่งเอาหนารถไปหาเบิ่ง แล้วฮะท่านผู้ชม
เรื่องบ้านที่สูงไปบ้านจะทำกัน
ตอนนี้เราก็ได้กินเวลามา3 นาทีแล้วน้องนิวก็อมพูดอมพูด <laughs> อืม
ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล5,000 กีบ
อืมตัว
ทีนี้มันกูเบิดก้นเบิดไว้
ว้าว
ผมว่าเนี่ยยังบ่แบ่งปันกัน
ห่วยผมควายมันจะตายนึง
สุภาพสุมนั่นมึงก็หบอยู่แต่ยังอ่ะ
เออ เออผมแต่งผมกินตั้งตั้งมันหมุน
ผมแต่ซอกลิ้นก็ฮุบเอา
เออ
<laughs>
บ้าไอ้นิว
บรรยากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย กินดิโดกับเด็กๆ หลังจากเขาจะมาแต่ยิ่งแต่กระปอม ล่ากระปอม
หัวยังแตกเดี๋ยว
หอยเห็นมันแตกได้ กัดกุดนะสปวดหัวเลย
เนี่ย อะไร แทรกกันวันนี้ไก่
ยังไง
อ๋อตัวได้ละของมัน เอาไปกินกินโอ้เดี๋ยวนะ
เล็กไหม โหเบิ่งกินตี กัดก้นยังไง ดูดู
หัวแล้ว
ช้าไป เนี่ย
อืม
พอ
<laughs> เออ เสียงกึดโลด
บ่ขาด เรื่องของเราเยี่ยมกันอยู่ มิวกินกี่เดียวเนี่ยหามึง
ไปซ้าย
เมื่อแม่ มา
ไป
พูดจะบอก
เฮ้ยเฮาสเต็ปของเฮาเนี่ย
<laughs>
สเต็ปไปสเต็ปมัน เล็กมือไหม ดูสายดูดกับว่าบานนี่ อู้ยาเอา
มึงแข่งกับกูเนี่ย เฮ้อมึงอ่ะ
มันจะเป็นอะไรได้แค่บ่ฮอด เกม
เกมบ่ได้ดอกมันฮ้อน
มึงไม่ได้เนี่ย
เบื่อเด้ยังไงเด้
มึงเบิ่งอ่ะ
เออ
ใช้จริงว่าหายต้องเขาก่อนสิบ่เนี่ย
ขอบใจเด้อ
พูนของเราน่ะข้างก็ไผ่พูน
เอาก็ไปบ่
นี่ผ้าก็ไผ่ไปนั่น
ใจ ยังเออ
เฮ้ยสิเบิดแล้วนี่สิเบิดแล้วบ่
โอ้
โอ้หายโอ้เรียน
ให้ดูกัดเลยกัดเลยมันอ่อนแล้วมันอ่อนแล้ว กัดเลย
จะว่า7,000คือให้5,000จ้ะ
เราไปแตก
ฮะ
เราไปแตก133,000
33หายบางเศร้าฮักหายบางเศร้านี่เอออีช่างหัวกูหายบางเศร้านี่เศร้าแปด
อมมันเลยอื่นมันเลย
ยัง 7,000
อื่นแล้วก็สนะเลยฮะ
ยังน่าละ
กลืนเลยด้วยฮะ
มึงนอนน้ำไผ่
อืม
ตายอยู่แล้ว
ไม่ได้มาขาคอ
บ่ตายมันก็เปื่อยในคอ
มึงทำที่เปลือกใต้ก่อน
มันสิเปื่อยมันก็ตายก่อนแล้วเนาะ
สู้ได้อยู่สู้ไปยิงกับผม
ได้
บ่ได้
ได้แล้วกระป๋อมอึดนะ
เฮ็ดหยัง
ประตู ได้ของกูคนละ100ตัว
ได้ตึงเกตมัน
กันได้กันได้กันได้ประตูวันหาที่ประตูอะไรนิ้ว ตามเลยมึงกันเอาตาเอาตา
ทำตามบรีจู ไอ้ลูกอีอันนี้ควงอะไรจู
เอาไหน
ก็ตามล้อตามอะไรผกผกผกค่ะ
วิดีโอบักนิ้วได้ซื้อนะ
เออผมนิ้วชื่อของแก้มนิ้ว
มันน่ะเป็นขาดองลูกเจ้ามันวะ
โอ้ยบ่ได้เอาได้เฮ้ย
แม่นบ่นิว
อืม
แม่นั่นแหละยอมรับมันนิ้ว
อืม
เราตึกแฮกันหลักขึ้นไปหาเงินตรงนั้น
ยัง อันเพราะว่าจ้างเรามา กี่งอบ่
เร็ว เอาเบื่อ
ก็กี่งอในเดียวก็พอได้
ใครเป็นคนเบิดก่อนนะ
โอ้
ปาแต่นิ้วคือขี้กาซะยังห้าวบักใหญ่ๆหนึ่ง
เรียกเรื่องไปเบิดก่อน
คนที่เบิดก็คือบ่าวโอมพี่น้องเอ้ยเบิดก่อนหมู่เลย
มึงกินใบพักใช่ไหม
เอาไปเงินรางวัลโฆษณานี่
<laughs> อันเดียว
หาพันบาท คนที่ชนะ
มึงไปจ้างมึงไปกูจะให้เอาเงินไปคอ
โอ้ เหลือเลยแม่งแข้งก็บ่มีหยังก็บ่มีอึดไปทุกอย่าง
อีแรมนะเอา
กินดีโดชนะมอบเงินรางวัลให้ทานโอม
ผ่านนิ้วกว่าจะให้นิ้วไปแต่งเมีย
5,000 บาท เท่ากับ
นิ้วแต่งเมีย
20 บาท5,000 กีบพี่น้องเอ้ย